สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะเช้านี้นะคะ ป้าอรก็มานาห้วยลึกนะคะ มาหาเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องหาเห็ดอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าป่าเห็ดเด้อค่ะเด้อ ข้าวได้ เขาหาได้สักพักนึงแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เจอเห็ดเลยเด้อค่ะเด้อ เห็ดออกรอบสองแล้วเห็ดยูคานี่ค่ะดอกเห็ด เห็ดยูคานี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนก็หาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ ถุงย่ามที่ป้าออนใส่เห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะเห็ดป้าออน หา เห็ดยูคากำลังเริ่มออกเด้อพ่อแม่พี่น้องรอบสองพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนเดินหานี่ก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ เห็ดยูคากำลังเริ่มออกรอบสองเด้อพ่อแม่พี่น้อง หลังจากป้าออนตื่นมาตีห้านะคะตีห้ามานึ่งข้าว นึ่งข้าวให้ย่านะคะไปวัดใส่บาตร ป้าออนก็เข้าป่านะคะหาเห็ด ก็เจอเห็ดยูคาแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อเห็ดยูคา กำลังออกรอบสองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกทั่วอาณาจักรเลยงวดนี้ ดอกเห็ดดอกเห็ด นี่ค่ะ ปอนก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ ก็พอดีเข้ามาดูสวนนี้ก่อน เพราะว่าสวนนี้ก็เป็นสวนของลูกหลานของป้าออนเองนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป่ายูคาเด้อ กำลังเริ่มออกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกเล็กดอกน้อยก็กำลังออกนะคะ เพราะว่าฝนตกดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ฝนตกดีมากเลยข้าวนาป้าออนที่หว่านไว้ป้าออนก็เดินดูก็กำลังขึ้นนะคะกำลังขึ้นกำลังแตกขาวนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็ได้พอแกงแล้วนะคะ ถ้าจะกลับก็กลับได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ววันนี้ป้าออนก็จะไปทำงานนะคะ หลังจากกลับไปบ้านก็ เตรียมตัวแต่งตัวไปทำงานต่อนะคะพ่อแม่พี่น้อง ณตอนนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดก่อนเด้อ เห็ดกำลังออกค่ะพ่อแม่พี่น้อง รอบสองรอบสอง ป้าออนก็มาหาประมาณนี้ค่ะทุกคน มาแบบฟ้าวๆหาเห็ดกระได บ่บ่พอมีเวลาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ คนเรานะคะทำอะไรก็ อยู่ที่ใจนะคะเราทำดีแล้วก็ได้ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องณตอนนี้ก็ ขออนุญาต เอฟ ซี นะคะหาเห็ดก่อนเด้อ เพราะว่า เผื่อเจออีกสัก เล็กสักน้อยก็จะกลับแล้ว ก็เวลาก็ หกโมงกว่าแล้วนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะเห็ด กำลังเจอนะคะนั่นกำลังออก นี่ค่ะเริ่มออกแล้วเนี่ย ดอกขนาดนี้นะคะส่วนมากก็จะเจอเยอะมากเลย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ